ส่งเสริมเกี่ยวกับการผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืน การพัฒนาด้านผลิตภัณฑ์นะคะ รวมไปถึงกระบวนการการผลิตและการจัดการของเสีย การมีส่วนร่วมของชุมชน รวมถึงนักท่องเที่ยวนะคะ ให้มีความตระหนักในเรื่องของความรับผิดชอบต่อการใช้ทรัพยากรด้านการท่องเที่ยวค่ะ ในมิติของนวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อมในภาคการท่องเที่ยวและบริการ จะให้ความสำคัญตั้งแต่การออกแบบอาคาร โครงสร้างพื้นฐาน ในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ กระบวนการ และการจัดการของเสีย ตลอดในห่วงโซ่อุปทานของการให้สินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยว โดยให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย สังคมใกล้และสังคมไกล ซึ่งจะเริ่มจากการพัฒนาทุนมนุษย์ พนักงานที่อยู่ภายในองค์กร โดยการให้ความรู้และการอบรม เพื่อการบริโภคและการผลิตที่ยั่งยืน มีวิสัยทัศน์ในระยะยาวที่จะส่งเสริม การมีส่วนร่วมของหุ้นส่วนหรือซัพพลายเออร์ในการที่จะมีแนวคิดหรือทิศทางการดำเนินงานไปในทิศทางเดียวกัน เกี่ยวกับการพัฒนาด้านผลิตภัณฑ์ การจัดซื้อจัดจ้างสีเขียว นะคะ รวมไปถึงกระบวนการการผลิตและการจัดการของเสีย ในรูปแบบเดียวกันตลอดทั้งเชน รวมไปถึงการขยายขอบเขตที่ครอบคลุมการมีส่วนร่วมของชุมชน รวมถึงนักท่องเที่ยวนะคะ ให้มีความตระหนักในเรื่องของความรับผิดชอบ ต่อการใช้ทรัพยากรด้านการท่องเที่ยวค่ะ ตัวอย่างการขับเคลื่อนการเชื่อมโยงห่วงโซ่คุณค่าในกิจกรรมการท่องเที่ยวแบบ BCG Tourism จะเห็นได้ว่ามีหลายกิจกรรมด้วยกันนะคะ ส่งเสริมการแบ่งปันหรือการแชร์ ในเรื่องของการบอกต่อและขยายเครือข่ายการดำเนินงานด้านธุรกิจอย่างยั่งยืน มีการลงมือทำปฏิบัติอย่างรับผิดชอบในทิศทางเดียวกัน ตั้งแต่กระบวนการปลูก การแปรรูป ไปจนถึงการทำธุรกรรม และก็การส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบอินทรีย์และโมเดลเศรษฐกิจ BCG และนอกจากนั้นยังสร้างแรงบันดาลใจในการขยายผลครอบคลุมเครือข่ายของผู้ประกอบการในห่วงโซ่คุณค่า ขยายกิจการครอบคลุมไปถึงธุรกิจอีเวนต์ แคทเทอริง ในการที่จะดำเนินธุรกิจ นะคะ ในการที่จะใส่ใจเรื่องของสิ่งแวดล้อม การจัดการของเสีย และรวมไปถึงมีโครงการอย่างเช่น Farm to Table นะคะ ในการส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ ส่งตรงผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ แล้วก็มีผลดีต่อสุขภาพให้กับผู้บริโภค รวมไปถึงการส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกร การกระจายโอกาสให้กับเกษตรกร ส่งเสริม Smart Organic Farmers รวมไปถึงการเพิ่มกระแสความนิยมของนักท่องเที่ยวที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม และเดินทางท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบค่ะ นวัตกรรมการบริการและการท่องเที่ยวในปัจจุบันนะคะ ก็มีรูปแบบของการปรับใช้ในเชิงนโยบายในกระบวนการการให้บริการผลิตภัณฑ์ที่ใช้ที่ส่งเสริมการผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็น ในแพ็กเกจกินพักเที่ยวนะคะ ในกระบวนการเหล่านี้ก็ส่งเสริมให้ลูกค้าได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมความรับผิดชอบ ในนโยบายการจัดการด้านการลดการใช้พลังงาน การจัดการขยะ การลดการใช้สารเคมี การใช้เมนูอาหารแบบอินทรีย์ รวมไปถึงให้เหลือขยะอาหารน้อยที่สุด และมีการนำภูมิปัญญาท้องถิ่น มาทำให้เกิดกิจกรรมที่สะท้อนให้เห็นถึงรูปแบบการใช้ผลิตภัณฑ์ และการให้บริการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่นการส่งเสริมเมนูอาหารที่ให้บริการแก่แขกที่มาพักที่เป็นเมนูอินทรีย์ ในเรื่องของการจัดการพลังงาน นโยบายการลดใช้พลังงาน รวมไปถึงการส่งเสริมให้ลูกค้านะคะ ใช้ผ้าเช็ดตัวซ้ำ หรือการส่งเสริมการจัดการขยะ การแยกขยะ เปลี่ยนขยะเป็นปุ๋ย แล้วก็การเน้นรูปแบบของการทำกิจกรรมแบบสร้างสรรค์ สัมผัสธรรมชาติ แล้วก็ลดการเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากที่สุดนะคะ มีการ ทำกิจกรรม เช่นการเดินชมตึกเก่า หรือรวมไปถึงการชิมเมนูอาหารถิ่นเป็นต้น